สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับการพรีวิวแกะกล่องนะครับ เจ้า iPhone 13 นั่นเอง แป้ง ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ iPhone 13 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น iPhone ที่ save โลกมากๆนะครับ แม้แต่พลาสติกกล่องหุ้มเครื่องก็ไม่มีมาให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาพรีวิวนะครับ แกะกล่องแล้วก็พาดูรอบตัวเครื่องเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับลักษณะหน้าตากล่องของ iPhone 13 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สีเนี่ยก็คือสีที่ผมซื้อก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ตรงตามสีเลยนะ คือถ้าเครื่องเป็นสีไหนกล่องก็จะเป็นสีนั้นนะครับ ตัวกล่องบางมากนะครับ ตามสไตล์ iPhone รุ่นใหม่ๆ ด้านหลังก็จะบอกว่าเราซื้อ iPhone 13 นะครับ แล้วก็มีพวกวันที่ผลิตตัวเครื่องนะครับประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้มีพลาสติกซีลกล่องให้นะครับ มันจะมีแบบตัวที่ไว้ดึงออกนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยแกะกล่องไปแล้วนะครับ อันนี้ยอมรับตามตรงว่า unbox กล่องไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา set up นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ ข้างในนะครับเปิดขึ้นมาความจริงมันจะมีตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเอาเครื่องออกมา set up ไปแล้วนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่มันมีมาให้ในกล่องเนี่ยมันก็จะมีพวกเข็มจิ้มซิมนะครับ มีพวกคู่มือการใช้งานเล็กๆน้อยๆแล้วก็สติกเกอร์นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่แถมมาให้ก็คือสายชาร์จนะครับที่เป็นหัวแบบ ยู เอส บี Type C to Lightning นะครับ ก็ยังคงไม่เป็น Type C นะอันนี้ก็ด่าจนไม่รู้จะด่ายังไงแล้วนะครับ แต่ก็ตามนั้นนะครับให้มาเป็นแบบ Lightning เหมือนเช่นเคยนะครับ หมดเท่านี้นะครับ กล่องมีเท่านี้จริงๆสำหรับ iPhone 13 นะครับอะแดปเตอร์ไม่แถม หูฟังไม่แถมนะครับ ก็ไปซื้อแยกเอาเอง ตัวอะแดปเตอร์เนี่ย Apple เนี่ยเคลมว่าตัวนี้รองรับที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่เอาจริงๆเหมือนกับฝรั่งไป test แล้วมันรับได้มากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าเอาที่ Apple recommend ก็คือซื้อหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ละกันประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้นี่คือตัวเครื่องของ iPhone 13 นะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมาในสไตล์ที่เหมือนกับ iPhone สิบสอง เลยนะครับ คือ สิบสอง เป็นอย่างไร iPhone 13 เป็นแบบนั้นเลยจริงๆนะครับ แต่จะบอกว่ามันจะมีจุดที่ต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นในเรื่องของกล้องหลังนะครับ หน้าตากล้องหลังเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมนะครับกล้องการวาง layout กล้องหลังจะเป็นการวาง layout ที่เป็นรูปทรงแบบแนวตรงใช่ไหมครับ ก็คือกล้องบนแล้วก็กล้องล่าง แต่ตัวนี้มันจะทะแยงนะครับ ก็คือกล้องบนแล้วก็กล้องล่างจะวางแบบแนวทะแยงแบบนี้นะครับ ก็แปลกตาดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟแฟลช แอล อี ดี แต่ว่าเห็นว่าหน้าตามันอาจจะคล้ายกันใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้คล้ายกันขนาดนั้นนะครับ คือ ถ้าคุณใช้เคส iPhone สิบสอง อยู่นะครับ และคุณเกิดซื้อ iPhone 13 และหวังว่าจะใช้เคสเดิมได้นะครับ อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้นะครับ ต้องใช้คนละเคสกันนะครับ อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่าคุณต้องซื้อเคสใหม่นะ ถ้าคุณใช้ iPhone สิบสอง อยู่ใส่เคสเดิมไม่ได้ เพราะว่าผมลองใส่เคส iPhone สิบสอง แล้วนะครับ ไปด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็ก็ต้องซื้อใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพรีวิวรอบตัวเครื่องกันเหมือนเช่นเคยนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของ iPhone 13 นะครับ เดี๋ยวผมพาดูทีละจุดกันเหมือนเช่นเคยนะ ด้านหน้านะครับ หน้าจอเนี่ย Apple เลือกใช้เทคโนโลยีหน้าจอเป็นจอแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นะครับ ตัวจอรองรับเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยนะครับ ความสว่างของหน้าจอเนี่ย Apple เคลมไว้นะครับว่าความสว่างของหน้าจออยู่ที่ แปดร้อย นิตนะครับ จากที่ไปใช้งานมาเมื่อวานนะฮะวันหนึ่งก็สู้แสงแดดได้ดีพอสมควรนะครับ ใช้งานกลางแดดก็ถือว่าจอเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าจะมองไม่เห็นนะครับ คือจอยังคงทำงานกลางแสงแดดได้อยู่นะครับ คือไม่จำเป็นต้อง Pro Max นะครับ หรือ Pro ก็ตัวธรรมดาเองเนี่ยก็ทำงานกลางแดดได้ดีนะครับ วัสดุด้านหน้าที่เป็นกระจก Gorilla Glass นะครับสำหรับกล้องหน้านะครับก็จะมีมาให้ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มี f อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์สแกน สาม ดี ก็คือไว้สแกนใบหน้า Face ไอ ดี นั่นแหละนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับติ่งด้านบนนะครับ แต่ว่าทีนี้บอกก่อนว่าติ่งด้านบนเนี่ยมันเล็กลงก็จริงนะครับจากในตัว gen ที่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแอบรู้สึกเสียดายก็คือถึงแม้ว่าติ่งมันจะเล็กลงนะครับ แต่ว่า Apple เองก็ยังคงใช้พื้นที่ที่เหลืออยู่ ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับ อย่างแบตเตอรี่เนี่ยก็ไม่ได้โชว์สถานะแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ คุณก็ยังคงต้องดึงนะครับลงมาเพื่อจะดูสถานะแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็แอบเสียดายนะ ความจริงน่าจะตั้งค่าได้นะครับว่าอยากจะให้โชว์อะไรนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอนาคตมันก็คงตั้งค่าได้แหละนะครับ เพียงแต่ว่าณวันนี้มันยังคงทำไม่ได้นะครับ ขอบจอด้านบนนะครับกับขอบจอด้านล่างก็ถือว่า balance กันดีนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็สมมาตรโอเคดีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับมีปุ่ม power มาให้นะครับสำหรับเปิดปิดนะครับอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับสลับโหมดสั่นนะครับกับโหมดเสียงนะครับก็ถือว่าสะดวกดีอันนี้คนที่ใช้ iPhone ก็คงชื่นชอบกันอยู่แล้วนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะครับแล้วก็ปุ่มลดเสียงตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนล่างสุดนะครับจะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับ โดยสเปคซิมนะครับซิมเนี่ยรองรับ ห้าจี นะครับแล้วก็เป็นแบบ Dual SIM นะครับแต่ว่าซิมตัวที่สองเนี่ยคุณจะต้องใช้เป็นแบบ eSIM นะครับก็คือไปติดต่อศูนย์บริการเอาละกันนะสำหรับท่านใดที่จะใช้ eSIM นะครับทีนี้พอร์ตด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยก็มาในสไตล์แบบเดิมๆเลยก็คือมีลำโพงนะครับลำโพงเนี่ยเป็นสเตอริโอนะครับคือออกล่างแล้วก็ออกบนนะครับอันนี้บอกเลยว่าเสียงลำโพงดีมากนะครับดีจริงๆนะสำหรับเสียงลำโพงนี้อันนี้ขอชื่นชมนะครับแล้วก็มีพอร์ตนะครับที่อยู่กันมานานกว่า เก้า ปีแล้ว What? What นะครับกับ Lightning Port นั่นเองนะครับก็ยังคงไม่ยังคงไม่ได้เปลี่ยนเป็น ยู เอส บี ซี นะทีนี้ก็เอาจริงๆนะแอบขัดใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนที่มีผลิตภัณฑ์ Apple ในยุคใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad MacBook นะครับหรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่อย่าง power bank หรือคนที่พกสายชาร์จ Android หรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็น Type C หมดแล้วนะครับมันมีแต่แค่ iPhone ที่ยังคงเป็น Lightning อันเนี้ยมันก็ต้องพกสายชาร์จสองเส้นอ่ะมันก็แอบรู้สึกรำคาญเหมือนกันนะครับแต่ก็ทำยังไงได้นะครับเขาก็ยังคงใช้แบบ Lightning อยู่นะครับอันนี้ก็ก็ต้องรับให้ได้กันต่อไปนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับวัสดุด้านหลังเป็นกระจกนะครับ Gorilla Glass นะครับแต่ว่าเป็นกระจกแบบขัดมันๆนิดนึงนะครับไม่ได้เป็นด้านนะผิวสัมผัสจะเป็นมันๆนะครับก็เป็นรอยนิ้วมือง่ายดีเหมือนกันนะฮะแต่ก็ตรงนี้ก็ต้องไปใส่เคสกันนะแล้วก็จะมีโลโก้ Apple นะครับทีนี้ตรงโมดูลกล้องนะครับก็จะมีกล้องมาให้สองตัวสำหรับ iPhone 13 นะครับก็จะเป็น Main Camera ความละเอียด สิบสอง ล้านนะครับแล้วก็กล้อง Ultra Wide นะครับความละเอียด สิบสอง ล้านเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีไฟแฟลชอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนไมโครโฟนนะครับสำหรับรับเสียงอีกตัวหนึ่งนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับการพรีวิวรอบตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปิด เมนูกล้องให้ดูนิดนึงนะครับคือกล้องเนี่ยมันจะเพิ่มตัวโหมดที่เรียกได้ว่าเป็นโหมดที่เป็นกิมมิคของ iPhone 13 Series ก็คือตัว Cinematic นะครับ ตัว iPhone 13 เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัว Pro หรือ Pro Max ก็ได้ฟังก์ชันนี้เช่นเดียวกันนะครับกับโหมดภาพยนตร์นะครับหรือถ้าชื่อภาษาอังกฤษคือ Cinematic ตรงเนี้ยก็มันจะ detect ได้แค่หน้าคนนะครับเพราะว่าพอพอไม่ได้ใช้เป็นหน้าคนแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเล่นให้ดูอีกทีในรีวิวเต็มนะครับสำหรับโหมด Cinematic ก็มีมาให้นะครับงานวิดีโอก็ถ่ายได้ โฟร์ เค นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับอันนี้ดีมากเลยนะครับใส่ ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส มาให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับทีนี้กล้องหลักนะครับสามารถซูมได้สูงสุดที่ ห้า เท่าเท่านั้นนะครับไม่ได้สามารถซูมได้เยอะกว่านี้แล้วนะครับก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ <laughs> คือถ้าเป็นนักเรียนต้องมานั่งซูมกระดานหรือซูมโปรเจคเตอร์แบบถ้าเรียนในมอนะครับผมยกตัวอย่างว่าถ้าเรียนในมอแล้วคุณต้องเป็นคนที่ซูมโปรเจคเตอร์อาจารย์แบบมหาลัยห้องมันใหญ่ซูมห้าเท่าก็อาจจะไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็แจ้งไว้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ worry เรื่องการซูมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาสำหรับ iPhone 13 นะครับทีนี้สเปคของ iPhone 13 นะครับก็มาพร้อมกับ iOS สิบห้า ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับแล้วก็ตัวชิปประมวลผลเป็น Apple เอ สิบห้า Bionic นะครับแรมเนี่ยมีมาให้ สี่ กิกะไบต์ นะครับหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับก็เลือกตามการใช้งานนะครับตัวนี้ก็ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นก็ถือว่าราคาดีกว่าในปีที่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับตอนเป็น iPhone สิบสอง เนี่ยราคาเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าตอนเป็น iPhone สิบสอง เนี่ยความจุแค่ หกสิบสี่ กิกเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแล้วนะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในยุคนี้นะครับถ้าคุณไม่ได้เก็บภาพหรือเก็บอะไรมากมายจริงๆผมก็รู้สึกว่า ร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกเพียงพอนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการพรีวิวรอบตัวเครื่องนะครับและถ้าใครอยากเห็นการทดสอบอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับบอกผมเพิ่มเติมได้นะครับว่าอยากให้ผมทดสอบอะไรไม่ว่าจะเป็นเกมหรือทดสอบกล้องหรืออะไรเงี้ยอยากให้เทียบกับตัวไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ